สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้จะ ทำคลิปเกี่ยวกับ ให้พวกเราได้เห็นว่า หญ้า เนเปียนะครับ ปากช่องหนึ่งนี้ เป็นยังไงบ้าง อันนี้โตเร็วมากนะครับ ตอนนี้ เนเปียปากช่องหนึ่งนี่ตอนนี้อายุประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ แต่ จะเห็นว่ามันโตเร็วกว่า หญ้าหวานนะครับ ตอนนี้แซงหญ้าหวานไปแล้วนะครับ ผมจะให้ดูว่า นี่คือ ซ้ายมือเนี่ยนะครับ อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ดูง่ายๆเปรียบเทียบกัน อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอล อายุสามสิบวัน ส่วนอันนี้คือ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ เห็นไหม มันโต เร็วกว่ากันมากนะครับ หญ้า เนเปียปากช่องหนึ่งนี่นะครับ ปลูก ตามประสบการณ์ที่บ้านสวนลุงอิดได้ปลูกนี่นะครับ เพราะว่าเกิดง่ายนะครับ เกิดง่าย ปลูกง่าย ดูแลง่าย กว่าหญ้าหวานอิสราเอล เยอะเลยนะครับ อัตราการ การรอดหรือการเกิดแต่ละหลุมที่ทางบ้านสวน ลุงอิดได้ปลูกไว้นี่นะครับ สูงมาก สูงกว่าหญ้าหวานอิสราเอลเยอะ นะครับ แต่ว่า พวกเราก็ต้อง เรียนรู้ให้ดีว่า หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย คุณภาพของมันนะครับจะน้อยกว่า หญ้า หวานอิสราเอล เพราะอะไรรู้ไหมครับ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนี่จะ ให้โปรตีนในระดับที่ต่ำกว่า สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น ต่ำกว่าเยอะนะครับ แต่ว่า มันให้ปริมาณที่เยอะนะครับ วัวกินแล้วอิ่มนะครับ ตัดให้วัวกินนี่นะครับ วัวจะอิ่ม นะครับ อิ่ม อิ่มเร็ว หมายความว่าในใน ในหนึ่งไร่เนี่ย ให้ปริมาณ หญ้านี่เยอะ เยอะกว่านะครับ เยอะกว่าหญ้าหวานอิสราเอล เพราะว่าต้นมันจะสูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่มาก อา อาจจะถึง สองเมตร สามเมตรนะครับ แต่หญ้าหวาน อิสราเอลนั้นจะ สูง เฉลี่ยแล้วประมาณเมตรครึ่งแถวนั้นนะ แต่นี่ถึงสามเม็ดก็แล้วกัน แล้วก็ ข้อแตกต่างอีกประเด็นหนึ่งก็คือ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย จะต้องสับนะครับใช้เครื่องสับให้ให้วัว นะครับแต่หญ้าหวานอิสราเอลไม่ต้องสับ แต่ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งก็ยังมีข้อดี ก็คือสามารถที่จะ ทำการเก็บนะครับ เก็บไว้ ได้นานนะครับ บางคนนำไปหมักนะครับ ได้นาน บางบางบางคนได้เป็นเดือนสองเดือนก็แล้วกันนะครับหมัก หมักใส่ยีสต์จะทำให้ ปริมาณหรือว่าร้อยละของ ของโปรตีนนี่สูงขึ้นนะครับ อันนี้คือ ภาพของ หญ้า เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า นะครับแถวนี้ทั้งแถวนี้ นะฮะ เห็นไหม แถวนี้ทั้งแถวนะครับ สวยงามเลยนะครับ ปลูกหลังนะครับปลูกหลัง เปรียบเทียบง่ายๆนะครับอันนี้คือ อ่าผมจะทำการทดลองนี่นี่คือ หญ้าหวานอิสราเอล ส่วนขวามือนี่คือ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ งามกว่ากันมากนะครับ ดูแลเหมือนกัน ปลูกหลังประมาณ น่าจะ สองสัปดาห์มั้งฮะประมาณนั้นสองถึงสามสัปดาห์แต่ว่ามันเจริญเติบโต เร็วนะครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนลุงอิดได้ ทำคลิป ใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ต่อพวกเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ